ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มื้อนี้นะคะ ภารกิจที่ได้รับมอบหมายก็คือคุณสามีมอบหมายให้ลูกคุณหนูมาห่อหมากสีดานะคะ เป็นฝรั่งไส้แดงหงจ้วนสือค่ะ อยู่ในสวนเฮานะคะ ที่ได้เก็บผลผลิตไปแล้ว ก็จะมีสายพันธุ์หงเป่าสือค่ะ แล้วบัดที่นี้อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่สวนเฮามีก็คือในตัวของหงจ้วนสือ ภารกิจมาห่อหมากสีดามื้อนี้ก็ว่าอยากจะมาโชว์นะคะ โชว์ให้พี่น้องได้เห็นว่าหมากสีดาหงจ้วนสือนี่มันดกคักพี่น้อง ดกคักอีหลีเด้ เด็ดถิ่มกองโจโก้บักคักเลยค่ะ เดี๋ยวจะเอาให้เบิ่งเด้อค่ะ สำหรับต้นที่ยังบ่เด็ด ถ้าสมมุติว่าเฮาบ่เด็ดถิ่มนี่มันก็จะเฮ็ดให้ง่ามันนะคะ กิ่งมันโก่งลงแล้วก็หักได้ในที่สุดนะคะ แล้วก็จะเฮ็ดให้ต้นมันบ่ใหญ่นะคะ แล้วก็มันจะคือหน่วยหมากองุ่นนี่ล่ะ มันก็หน่วยก็จะบ่ใหญ่นำคือกันค่ะพี่น้องนะคะ มา จะพาไปเบิ่งค่ะ จะพาไปเบิ่งนะคะ เป็นจั่งใดค่ะพี่น้อง สำหรับหมากสีดาหงจ้วนสือนะคะ อยู่สวนลุงเบนค่ะ พุ้นนะ จนว่างากองค่ะ กลายเป็นต้นหมากองุ่นนะคะ มื้อนี้ลูกคุณหนูก็สิมาเด็ดถิ่มค่ะ จะมาเด็ดถิ่มก่อนที่จะห่อนะคะ ซุมมื้อนี้นี่ จะให้มันเหลือประมาณบ่เกิน 10 หน่วยค่ะ นอกนั้นเด็ดถิ่มหมดเลย บ่ซั้นมันก็สิเป็นหมากองุ่นจั่งซี้ล่ะค่ะ มันก็สิบ่เป็นหมากสีดาให้เฮาเด้ค่ะ มันก็สิหน่วยบ่ใหญ่ ก็สิหน่วยน้อยๆ เป็นหมากสีดาหน่วยน้อยๆ ค่ะ เด็ดถิ่มค่ะ เด็ดถิ่ม เด็ดถิ่มเลย บ่ต้องเสียดายค่ะ เด็ดถิ่มโลด หลายคักหลาย มาเบิ่งค่ะพี่น้องนี่ อันนี้คือซุมเด็ดถิ่มแล้วเด้ค่ะนี่ กองจึ้มกึ้มอยู่ค่ะ แต่ละต้นเฮาก็จะเหลือไว้กิ่งละหน่วยสองหน่วยค่ะ กิ่งละหน่วยสองหน่วย บ่ซั้นมันจะเฮ็ดให้กิ่งหักนะคะ แล้วก็ให้ต้นบ่ใหญ่นี่ค่ะ พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ ต้นน้อยๆ นี่แหม ต้นน้อยๆ นี่แหม มันมีหน่วยเป็นร้อยเลยเด้ค่ะ พี่น้อง มีหน่วยเป็นร้อยค่ะ เบิ่งแหน่ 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 ได้เด็ดถิ่มบักหลาย ดกคักดกแน่ค่ะ